สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พลอยไพลินตอบกลับทันทีหลังโพสต์คลิปปล่อยโคมลอย ดราม่าหวั่นตกใส่บ้านชาวบ้าน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและอินฟลูอย่างพลอยพิกส์กะพลอย หรือพลอยไพลินตั้งประภาพร ที่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงวันลอยกระทง และได้ไปลอยโคมไฟที่เทศกาลยี่เป็ง ที่มีคนไปเยอะมาก และเจ้าตัวยังได้มาโพสต์ขณะกำลังลอยโคมไฟ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ได้มาแล้วนะยี่เป็ง สวยมากเลยล่ะ ปล่อยในพื้นที่งานที่จัดอย่างถูกต้อง เป็นพื้นที่ที่เขาขออนุญาตเรียบร้อย มีเจ้าหน้าที่ควบคุมเรื่องลม ความปลอดภัย และมีจุดปล่อยที่ห่างจากชุมชนค่ะ โคมที่ใช้ก็เป็นแบบกระดาษย่อยสลายได้ ไม่ใช่วัสดุหรือวัสดุที่เป็นอันตราย พลอยเองก็ไม่สนับสนุนการปล่อยสุ่มตามบ้าน หรือพื้นที่ที่ไม่มีการดูแลเหมือนกัน ลองหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ค่ะ น่าจะมีคนเขียนไว้เยอะเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ